ทุกคนครับในบ้านนี้มีของอร่อยเว้ยตามเข้าไปดูกันครับบรรยากาศในห้องอาหารจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนร้านนี้เป็นร้าน chef's table นะครับมีเชฟยืนอธิบายอย่างนี้นะฮะเมนูเสิร์ฟแรกนะครับ small bite นะครับข้างนอกมีความกรอบครับข้างในมีความ creamy หอมฟัวกราเบาๆชอบมากๆเลยครับคำนี้ผมชอบสุดๆเลยครับต่อไปเป็นทาตาเละนะฮะเป็นเมนูปลาดิบนะครับได้ feel โอมากาเสะมากนะครับเวลามีเมนูปลาดิบมาเนี่ยต่อมาคือ bao cap นะครับไอแผ่นเขียวๆที่เห็นอยู่นะครับมันคือถั่วลันเตาละเอียดนะครับบอกเลยนะครับว่าคำนี้นุ่มละมุนแบบได้หลายอารมณ์มากจริงๆครับด้วยคาเวียร์นะครับคำนี้ต่อไปเป็นเมนู scallop นะครับหอยชิ้นโตๆวางอยู่ข้างบนเลยนะฮะคำนี้ดีมากๆเลยนะครับอร่อยลงตัวสุดๆหอยใหญ่จุใจนะครับต่อไปคือเมนู rock lobster นะครับกั้งในซุปข้าวโพดขาวนะครับมีความเข้ากันได้ดีสุดๆเลยครับและก่อนเข้าจานหลักนะครับเขาให้น้ำล้างปากกันก่อนนะครับพอเข้าถึงเมนูหลักนะครับผมเจอ monkfish cheek นะฮะทุกคนจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าปลามันเป็นยังไงนะฮะนำเข้ามานะครับทุกคนรสชาติแปลกใหม่มากต่อไปคือ duck bisque นะครับทุกคนมีบีทรูทเนี่ยผมบอกเลยว่าบีทรูทเขาทำได้ดีมากอร่อยมากเลยครับแล้วก็เป็ดเนี่ยข้างในมีความฉ่ำแบบฉ่ำมากๆทุกคนด้วยการที่มันเป็นเป็ดไดเอชมาด้วยนะครับทุกคนและหนังกรอบมากปิดท้าย